ไหนคุณ พวกคุณคิดว่า กายเป็นคนยังไง
อืม
ไหนลองบอกดิแบบประมาณไหน
เฮ้ย ก็ กายก็คือแบบยังไงก็คือเป็นเด็กทั่วไปคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ชอบชอบชอบเล่นเกม
แล้วก็ ชอบเล่นเกมแต่ว่าชอบจะไปชอบเล่นเกมก็คือมีที่มาก่อนนะ
อืม
อ่าเพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนใช่ไหม
ใช่มีที่มาก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่มัน
เอามันบอกไปแล้วเอาบอกไปแล้วบอกไปแล้วโอเค
พูดใน trailer ไปแล้ว
โอเค
นี่โลกด้วยเลยโลกด้วยเลย
ฮะ
โลกด้วยเลย
ดูดูโอ้โหดูแบบเป็นแสนรอบแหละ
โอ้
ยอดวิว200,000ตัวเองดูเป็นแสนหนึ่ง
คือไม่แบ่งใครดูเลย ไหนพูดต่อพูดต่อ
นั่นแหละค่ะก็กายก็คือเป็นเด็กทั่วไปเด็กวัยรุ่นทั่วไปคนหนึ่ง
กลายเป็นบ้าจบ
เอ้า คุณพูดอย่างนี้คุณหมายความว่าไงครับ พูดอย่างนี้คุณหมายความว่าไงครับคุณ ไม่ได้ครับไม่ได้แหละคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้ครับ
กลายเป็นคนหล่อค่ะ
แฮ่ถูกต้องครับถูกต้องครับ